คณะทรัพยากรธรรมชาติ สาขาเทคโนโลยีการอาหาร มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนคร จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการผลิตเครื่องดื่มตะวันตกรุ่นที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ สาม ถึง สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ในด้านการผลิตเครื่องดื่มตะวันตกเป็นการยกระดับคุณภาพผู้ประกอบการหรือผู้ที่สนใจให้ดีขึ้น และส่งเสริมการมีรายได้เพิ่มขึ้น สามารถนำความรู้ไปต่อยอดและพัฒนาได้อย่างยั่งยืน โดยมีดร.ภูชิต ตันวานิชกุล อาจารย์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น วิทยากรอบรม ในการนี้ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ นายสัตวแพทย์ ดร.ชเวงสารคล่อง รองอธิการบดี ประจำวิทยาเขตสกลนครร่วมมอบใบเกียรติบัตรให้กับผู้เข้าอบรมณห้องประชุมภูเมาหลวงคณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนคร วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนคร จัดกิจกรรมงานสืบสานประเพณีรดน้ำดำหัวเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ พร้อมทั้งร่วมทำบุญตักบาตรถวายผ้าป่าสามัคคี และเจดีย์ทราย โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้บุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษาได้ประกอบ กิจกรรมทางพระพุทธศาสนาร่วมกันและส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณีไทย ในวันสำคัญเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ โดยมีคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ในการนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ ดร.ชเวงสารคล่องรองอธิการบดี ประจำวิทยาเขตสกลนครให้เกียรติ เป็นประธานณคณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนคร คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนคร จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ผู้ช่วยผู้ประกอบวิชาชีพ การสัตวแพทย์ การผสมเทียมโค รุ่นที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ในด้านการผสมเทียม เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ให้ดีขึ้น และมีรายได้เพิ่มขึ้น สามารถประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืน โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.ชเวงสารคล่องรอง อธิการบดีประจำวิทยาเขตสกลนครให้เกียรติมอบเกียรติบัตรให้กับผู้เข้าร่วมอบรมณห้องประชุมเม่าหลวงคณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนคร คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนคร ร่วมดำเนินการจัดโครงการเสริมสมรรถนะแรงงาน ด้านเทคโนโลยีรองรับการทำงานในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การฝึกยกระดับฝีมือหลักสูตร การติดตั้ง และบำรุงรักษาระบบเซลล์แสงอาทิตย์ รุ่นที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ในด้านการติดตั้ง และบำรุงรักษาระบบเซลล์แสงอาทิตย์ เป็นการยกระดับคุณภาพของผู้เข้าอบรมสามารถประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืน โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์ เวชวิฐานคณบดีคณะทรัพยากรธรรมชาติ ให้เกียรติประธาน และนายชัยรัตน์ จสุภกุล ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสกลนคร เข้าเยี่ยมชม และให้กำลังใจแก่ผู้เข้ารับการอบรมณห้องประชุมภูเมาหลวงคณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนคร
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล มิ่งพระภูวดลพระราชทานสมญานามให้